สวัสดีครูทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเราจะลดเวลานะครับสำหรับการขอมีหรือว่าขอเลื่อนวิทยาฐานะตามเกณฑ์วเก้าในขั้นต้นนะครับผมเชื่อว่าครูทุกท่านก็จะเข้าใจสี่เงื่อนไขนะครับที่ทางกคศเนี่ยได้กำหนดเป็นคุณสมบัติเฉพาะนะครับที่มีสี่ข้อเนาะในส่วนนั้นเชื่อว่าครูเข้าใจอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรเนาะแล้วก็เราจะยื่นหรือว่าเราต้องแจ้งเนี่ยผ่านช่องทางใดนะครับเรามาทำความเข้าใจพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นต้นนะครับทางกคศเนี่ยก็ได้ประกาศวสี่ทับสองห้าหกสี่นะครับวแหวนตัวนี้นะครับมาจากคำว่าหนังสือเวียนเนาะก็เป็นหนังสือเวียนฉบับที่สี่ของปีสองห้าหกสี่นะครับในเรื่องของการลดระยะเวลาตามคุณสมบัติเฉพาะนะครับหน้าตาเอกสารก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับสายการสอนนะครับนี่ตามที่ผมไฮไลท์ไว้เลยนะครับก็จะมีอยู่สี่ข้อหลักๆนะครับคืออันแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถทางด้านภาษาต่างประเทศนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษเนาะภาษาจีนภาษาอื่นก็ได้นะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่พิเศษนะครับข้อที่สามเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนเองส่วนนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธการศึกษาสูงสุดนะครับ และข้อที่สี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิชาชีพนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปทดสอบได้นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเกิดสมมติว่าคุณครูเนี่ยนะมีคุณสมบัติหนึ่งในสี่ตามเงื่อนไขนั้นแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องมีผลการประเมินนะในระดับดีเด่นนะครับนะสี่รอบการประเมินติดต่อกันนะครับแล้วก็จะต้องเป็นรอบล่าสุดก่อนที่เราจะส่งขอมีหรือว่าขอเลื่อนวิทยาฐานะด้วยนะครับ นะอันนี้ก็คือในส่วนของเอกสารที่ทางกคศได้ออกประกาศมาเนาะนอกจากนั้นนะครับทางกคศก็ได้ทำแบบสวยงามมาให้ด้วยนะครับนะคุณสมบัติเฉพาะนะครับถ้าเกิดเราแยกเป็น สี่ข้อเนาะนะอันแรกอย่างที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของภาษาต่างประเทศนะครับอันนี้ก็จะมี ชี้เฉพาะไปนิดนึงเนาะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นครูที่ไม่ใช่ครูที่อยู่ในภาษาต่างประเทศนะครับเช่นครูสอนคณิตสอนไทยสอนวิทย์สังคมนะใดๆก็แล้วแต่นะครับก็ เมื่อทดสอบแล้วนะครับขอแค่สูงกว่าระดับ บี หนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคุณครูที่อยู่ในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะครับก็ต้องสูงกว่าระดับ บี สอง นะครับก็ด้วยธรรมชาติวิชานะครับคุณครูที่อยู่ในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศก็จะต้องมีความสามารถทางด้านภาษามากกว่าครูที่อยู่ในกลุ่มสาระอื่นอยู่แล้วเนาะและสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับผลการทดสอบเนี่ยจะมีอายุได้แค่สองปีนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูที่จะไปสอบนะครับก็จะต้องวางแผนให้ดีนิดนึงว่าสิทธิ์ พี เอ ของเราเนาะจะเกิดช่วงไหนนะครับจะได้สามารถนำผลเนี่ยมาใช้ได้นะครับมาสามารถที่จะมาลดระยะเวลาได้นะครับ ข้อที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ที่เราปฏิบัติงานนะครับ ก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงภัยทุรกันดารหรือว่าเป็นพื้นที่พิเศษครับ ในส่วนนี้ต้องรอทางกคสได้กำหนดนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือคุณครูจะต้องปฏิบัติงานในสถานที่นั้นนะครับ ไม่น้อยกว่า สาม ปีนะครับ ข้อที่สามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวุฒิการศึกษานะครับ อันนี้จะเป็นปโทหรือว่าปเอกก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นวุฒิการศึกษาสูงสุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวก็คือไม่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้นะครับ และในกรณีที่เป็นวุฒิปโทปเอกนะครับ ที่นำมาใช้ได้จะต้องเป็นวุฒิการศึกษาที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะ หรือว่าการจัดการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับหลักสูตรอันนี้ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบริหารนะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ ส่วนข้อสี่นะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าช่างเนาะ ก็คือสมรรถนะตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพชั้นแปดนะครับ อันนี้ถ้าเกิดคุณครูท่านใดที่มีความสามารถนะครับ หรือว่ามีทักษะก็ลองไปทดสอบได้นะครับ อันนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทดสอบแล้วผ่านนะครับ เขาก็จะออกใบรับรองมาให้นะครับ อันนี้คือสี่เงื่อนไขที่เป็นคุณสมบัติเฉพาะนะครับ และอย่างที่บอกนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ คืออันนี้จะต้องมีทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้เงื่อนไขทั้งสี่ข้อนั้นก็คือผลการประเมินเงินเดือนนะครับ จะต้องดีเด่น สี่ รอบติดกันนะครับ และต้องเป็น สี่ รอบล่าสุดครับ คราวนี้ดีเด่นนะครับ ก็คือไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับ เพราะว่าดีเด่นก็คือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นการประเมินเงินเดือนในแต่ละรอบนะครับ ครูก็ต้องดูว่าเรามีผลการประเมินอยู่ในระดับใดด้วยนะครับ คราวนี้ในส่วนของเอกสารนะครับ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เอาอันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภาษานะครับ แน่นอนครับ ก็ใช้หนังสือหรือว่าเอกสารที่แจ้งผล ซี อี เอฟ อาร์ นะครับ อันที่สองนะครับ ถ้าเกิดเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ ก็จะต้องใช้ประกาศของทางกคสนะครับ หน้าประกาศนะครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งก็คือแผ่นที่มีรายชื่อโรงเรียนที่คุณครูสังกัดอยู่นะครับ ข้อที่สามก็คือถ้าเป็นวุฒิการศึกษานะครับ สิ่งที่เราจะต้องแนบไปก็คือสำเนาปริญญาบัตรแล้วก็ทรานสคริปต์นะครับ และถ้าเกิดเราใช้เงื่อนไขที่สี่ก็คือคุณวุฒิวิชาชีพชั้นแปดนี้เกี่ยวกับช่างเนาะ ก็คือจะต้องนำหนังสือรับรองนะครับ ที่ได้จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับ อันนี้คือเอกสารที่เราจะต้องเตรียมแล้วก็แนบนะครับ ส่วนของเอกสารทั้งหมดนะครับ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็คือคุณครูจะต้อง ลงสำเนาถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้ผู้บริหารสถานศึกษาลงสำเนาถูกต้องด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อเป็นการรับรองว่าเอกสารนั้นมีความถูกต้องนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับ เราแนบอะไรไปแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้แล้วนะครับ อย่าลืมอันนี้นะครับนะ อย่าลืมแนบประกาศนะผลการปฏิบัติงานระดับดีเด่นนะครับ และเมื่อครบถ้วนแล้วนะครับ ก็สามารถส่งในระบบ ดี พี เอ ได้เลยนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะทำให้ครูมีความเข้าใจในส่วนของการเตรียมเอกสารนะครับ แล้วก็การส่งเอกสารนะครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ลดระยะเวลาหรือว่าลดวงรอบในการขอมีหรือว่าขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ